แล้วขอเสียงต้อนรับคุณมิว ศุภศิษฏ์ค่ะ
สวัสดีครับผม ผมมิว ศุภศิษฏ์ครับ <laughs> จะได้แบบ ขยับคล่องมากขึ้น เรามาถึงเพลงประจำของเรา เพลงอะไรนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าเพลงอะไร <laughs> พี่แตมบอกว่าอะไรก็ไม่รู้ ถ้าใครได้ติดตามไนท์นะครับผมไนท์ก็คิดแฮชแท็กตัวเอง ชื่อแฮชแท็กลูกน้องไนท์สุดหล่อ by himself นะครับผม ไนท์จะขึ้นมาเลยไหมหรือว่ารอ
อันนี้เพลงอะไร สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าไม่รู้จะตะโกนอะไรก็ตะโกนว่าหล่อเท่หล่อเท่นะครับ
ซ้อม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 
ก็เมื่อกี้มีอะไรสุภสิทธิ์ Season of You
อ่า
ใน CNX หล่อเท่หล่อเท่ โอเคครับเพลงอะไรก็ได้ครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าคล้ายนะครับผม เพราะว่า ปกติจะร้องเพลงหลอกก่อนนะครับผมวันนี้ขอร้องเพลงคล้ายก่อน
แค่นี้เหรอ
แค่นี้นะ ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับขอเสียงดังๆให้ทุกคนหน่อยเร็ว วันที่เธอเองเป็นคนใจร้ายวันที่ตัวฉันทำเธอหล่นหายเรื่องราวก็เหมือนเส้นขนานก็ไม่มีวันได้รักเอาเหลื่อมไปหมดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นมุกนะฮะเป็นมุกเป็นมุกนะฮะ คราวที่แล้วเป็นมุกของพี่มิวคราวนี้เป็นมุกของผมบ้าง
สลับกันสลับกัน
โอเค
อ่ะจังหวะมาแล้วจังหวะมาแล้ว
จังหวะมาแล้วนะฮะจังหวะมาแล้วนะฮะช่วยกันนะครับผมอ่ะ ความใส่ใจที่เธอเคยได้ใช้เธอเปลี่ยนมันไปทำให้มันจางหายขอบใจนะที่เธอเคยเดินร่วมกันเวลาที่ฉันไม่แข็งมีเธอเดินร่วมทางแต่ไม่รู้เธอได้ใช้ความรักนี้อีกไหม
เพราะเธอครั้งหนึ่งเคยสอนให้เรารักกันที่ยังคุ้นเคยเธอยังคือฉันยังเรื่องราวที่ดีไม่มีวันจะลบมันแท้จริงเป็นเช่นไรได้รักเธอ
อยากจะใช้ทุกๆนาทีในต่อจากนี้ให้เป็นเรื่องราวแต่อยากจะฝืนมันสักเท่าไรยังจำเอาไว้ทุกเรื่องราวไม่มีวันที่ภาพเธอจะลบเลือนจางแล้วมันก็คล้ายว่าเราไม่เคยรักกันไม่มีใครสนใจกันตั้งแต่วันนั้น วันที่เธอเองเป็นคนใจร้ายวันที่ตัวฉันทำเธอหล่นหาย
เรื่องราวก็เหมือนเส้นกันนะ เราไม่มีวันได้รักกันอีก
ดีสุดยอดครับ ต่อไปชื่อว่าเพลง
โกหก
หลอก ใครร้องเพลง
โกหก
หลอกใครร้องเพลงหลอกเป็นบ้างครับผม
เราจะไม่ลองครับ
ร้องครับร้องครับร้องมันจะร้องว่า สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไปแต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้ว ใช้ CNX หล่อเท่หล่อเท่ โอเค สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไปแต่อันที่จริง รักเธออยู่แล้วเพราะกันกับคำที่เธอมาลวงหลอกมาบอกกันทำให้รักยังมองออกเธอหลอกกันเธอทำร้ายสุดท้ายต้องทำไง เมื่อคนคิดจะไปก็คงไม่รั้งฉันไม่รั้งเธออีกแล้ว ก็เคยมีคนคนหนึ่งเขาบอกว่ารักฉันมากมายอยากจะทำให้หายเศร้าเพราะอยากมีเราข้างกายสุดท้ายก็มากดดันมาโกหกกันแบบหน้าตายและเรื่องทั้งหมดก็ดันมาจบแบบเช่นตลกและหน้าตาย หล่อเท่หล่อเท่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอเสียงให้หนึ่งทีหน่อยแล้ว มา มาโย อ่า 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 one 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 two three
ฉันแค่อยากจะขอให้เธออยู่ตรงนี้ที่เธอเป็นเรื่องของขวัญในทุกๆปีไม่ว่าอะไรจะย้อนทำให้คนคนนี้ฉันเองนั้นก็พร้อมดูแลเธออย่างดี 'Cause you're the only one ที่เธอเป็นคนคนนั้น ที่เธอยังไงของฉัน ที่เธอนั้นเป็นของขวัญ
โอ้4 ขวบเท่าไหนเลย ใน26 ขวบแล้วใช่ไหม25
พี่มิวอ่ะ พี่มิว19ไม่ใช่เหรอ
นี่แบบต้องเรียกพี่ไนท์ตลอดเลยนะเวลาทำ
พี่นายขอสร้อยได้เปล่า ขอสร้อยได้เปล่า
เฮ้ยเก่งเก่งเลยอ่ะ ในสอนทำท่าแบบหล่อเท่ดู
เออ ร้อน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  ใช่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 
เออ
ไม่ไหว โอ้โห เขากินนก
อย่าลืมทานเพมอนะครับ
ขายเก่ง
เพื่อเจ็บคอ
ถ้าเพมอดูอยู่จ้างผมด้วยครับ เยี่ยม
บ๊ายบาย
แสบตามากเลยแสบตา
ไม่มีเพลง
แสบตา แสบตาสปอตไลท์ส่อง ไม่จ่ายค่าเทอมเลยค่ะ
ได้ถึงปอเอกอะเนี่ย
ไม่จ่ายค่าเทอมนะคะ
ขอใหม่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  อ่ะแล้วผมมาหล่อเท่ไหมครับ เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ